เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาตมาภาพพระครูสุตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนม เขตหนึ่ง พร้อมพระภิกษุสามเณรคณะ บุญญเขตสามัคคี และอาราม ในเขตดูแล ในเขตตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง มีพระครูสุวิมลธรรมสถิต เจ้าคณะอำเภอ ธาตุพนม พระครูวิราชศาสนสุนทร เจ้าวาดวัดราชกิจศิลาเหล็ก พระอาจารย์บรรจงถาวโรประธานสำนักสงฆ์ ป่าสุริโย พระครูศรี ลาจารย์ธรรมรงค์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดหัวดอนใหญ่ เจ้าอธิการมนตรีประภัสโรเจ้าอาวาสเจ้าอธิการน้อย พระมหาไกรศักดิ์วราโพปริยนธรรมห้าประโยคเจ้าวาดวัดดงคราม พระครูธรรมธรเวชยันต์จันทูปโม สวนสมเด็จ พุทธาจารย์ แล้วก็ อาตมาภาพพระครูสุตะเจติยานุรักษ์ ผู้ช่วยเจ้าวาดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลเหตุเขตหนึ่งดังกล่าวแล้ว จะได้นำน้ำดื่มสามสิบโหลผ้าไตรหนึ่งไตร ไปร่วม บำเพ็ญกุศลศพ ขอให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ติดตามศาสนกิจ คณะสงฆ์ตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และก็ ส่งดวงวิญญาณผู้ที่ล่วงลับที่พระครูจะได้ไปช่วยงาน ไปสู่สวงสวรรค์ ภพภูมิที่ดีโดยพร้อมเพรียงกัน
Đi lên mẹ đi chúc anh là mẹ. Rồi cái bô đi chúc chúc kia. Ông thì nó làm mất rồi. Cái bô là cái chúc là mẹ.
แม่แข็งแรงจังเลย
Lấy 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 cái kèn la nhauไปอันนั้นนั่งลง
ร่วมบำเพ็ญกุศลศพนำ ผู้สง่าเด้อ วัดพระธาตุพนมเฮานี่ล่ะ
ในบ้านเฮานี่บอก
วัดพระธาตุนี่ล่ะ
ว่าเฮาเนาะ
อวิทบาทย่างผ่านอยู่
แต่พาไปทุกมื้อ
เออ
พวกรถไฟฟ้าไปหากินน่ะนะ แต่มีบุญมีท่าอะไรจึงมาบิณฑบาตกันน่ะนะ
เออ
ปกติจะตื่นเช้าไปตลาด นอก คุณครูสง่าแล้ว
เออ
จ้า
จักอยู่ดอกจักกันอยู่ดอก อยู่ใกล้อยู่บ่ได้ไปทางไหนทำงานอยู่นี่รู้จักอยู่
จ้า
อยู่ นั่นล่ะบ่เฒ่า นั่นล่ะ เอาเด้อ ถ้าผู้ใดมีเวียกก็เฮ็ดเวียกเด้อผู้ใดบ่ สะดวกนั่งฟังก็เฮ็ดเวียกไป ผู้ใดว่างเว้นเวียกก็นั่งฟังนำ ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโหยบายะทักขินายะปัจฉิมายะอุตรายะทิมายะอุปริมายะทิสายะขัปนะกิริสมิง ปะพะเตมหากัสสเปนะถาปิตังพุทธบุรังพระธาตุงศิรสานามามิสุวรรณรัชตังรัตนังปณีตังพุทธบุรังพระเจติยังอหังวันทามิสัพพทาข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนมเจ้าเรือนสามพระองค์เจ้าราชครูหลวงพรเสม็กบุรพาจารย์ วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตนาคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาตมาภาพข้าพระผมพระครูสุตะเจติยานุรักษ์ ได้มีโอกาสนำน้ำดื่มสามสิบโหลผ้าไตรหนึ่งไตรมาร่วมบำเพ็ญกุศลศพอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณโยมสมชายรัตนพิทักษ์ชัยผู้วายชนจึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและส่งบุญส่วนกุศลส่งดวงวิญญาณของคุณโยมสมชาย รัตนพิทักษ์ชัยได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีในสัมปรายภพภายภาคหน้าโน้นเถิด อันธรรมยังสังเวคาปริกิตนาปถัญจาปนามาเส อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบธัมโมจะเทสิโตอันหนึ่งพระธรรมอันพระตถาคตเจ้าทรงแสดงแล้วนิยานิโกเป็นไปเพื่อนำสัตว์ออกจากทุกข์อุปสามิโกเป็นไปเพื่อความสงบระงับใจ ปรินิพพานิโกเป็นไปเพื่อความดับทุกข์สัมโพธคามีให้ถึงความตรัสรู้สุขตาปเวทิโตพระสุคตเจ้าทรงประกาศแล้วมายันตังธัมมังสุตวาเราทั้งหลายได้ฟังแล้วซึ่งธรรมนั้นเอวังชานามาจึงรู้อย่างนี้ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาแม้ความแห้งใจ ความวิไรรำพันความไม่สบายกายความเสียใจและคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อปิยเหสัพพโยโคทุกโข ความประสบพบเห็นสิ่งนั้นไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปิยเหวิปโยโคทุกโข ความพระพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ยามวิจังนาลาปฏิตามปิทุกขังปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นสมหวังก็เป็นทุกข์สังกิตเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา โดยย่อการยึดขันธ์ห้าว่าเป็นเราก็เป็นทุกข์ไสยทิทางนี้อย่างไร รูปปาทานขันโธอุปาทานขันธ์คือรูปเวทนูปาทานขันโธอุปาทานขันธ์คือเวทนาสัญญูปาทานขันโธอุปาทานขันธ์คือสัญญาสังขารุปาทานขันโธอุปาทานขันธ์คือสังขารวิญญาณูปาทานขันโธอุปาทานขันธ์คือวิญญาณเยสังปริญญายาพระรามโนโสภควาเอวังพหุลังสาวเกวิเนติพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังดำรงพระชนอยู่ย่อมแนะนำสาวกทั้งหลายเพื่อให้รู้ซึ่งอุปาทานขันธ์ทั้งหลายจากนี้เป็นอันมากเอวังภาคาจัปนัสสะภะคะวะโตสาวเกโสอนุสาสเน อาหุลาปวัตติข้อแรกการร่ำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีส่วนอย่างนี้เป็นไปมากในหมู่สาวกทั้งหลายว่า รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตาสังขารทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาเต ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่ใช่ตัวตนดังนี้แล มานังเทวานังสาทังสุตวาจาตุมหารติกาเทวาสาธมโนสาเวสุกาตุมหารติกานังเทวานังสาทังสุตวาตาวติสาเทวาสาธมโนสาเวสุตาวติสานังเทวานังสาทังสุตวายามาเทวาสาธมโนสาเวสุยามานังเทวานังสาทังสุตวาตุสิตาเทวาสาธมโนสาเวสุตุสิตานังเทวานังสาตังสุตวานิมมานรติเทวาสาธมโนสาเวสุนิมมานรตินังเทวานังสาตังสุตวาปรานิมิตวสวัตติเทวาสาธมโนสาเวสุปรานิมิตวสวัตตินังเทวานังสาตังสุตวาพระมกยิกาเทวาสาธมโนสาเวสุพระมกยิกานังเทวานังสาตังสุตวาพระมปริสัจจาเทวาสาธมโนสาเวสุพระมปริสัจจานังเทวานังสาตังสุตวาพระมปรหิตาเทวาสาธมโนสาเวสุพระมปรหิตานังเทวานังสาตังสุตวามหาพรหมาเทวาสาธมโนสาเวสุมหาพรหมานังเทวานังสาตังสุตวาปริตาภาเทวาสาธมโนสาเวสุปริตาภานังเทวานังสาตังสุตวาอปมานาภาเทวาสาธมโนสาเวสุอปมานาภานังเทวานังสาตังสุตวาอาภัสราเทวาสาธมโนสาเวสุอาภัสรานังเทวานังสาตังสุตวาปริตสุภาเทวาสาธมโนสาเวสุปริตสุภานังเทวานังสาตังสุตวาอปมาณสุภาเทวาสาธมโนสาเวสุอปมาณสุภานังเทวานังสาตังสุตวาสุปกิณากาเทวาสาธมโนสาเวสุสุปกิณากานังเทวานังสาตังสุตวาอสัญเยสัตตาเทวาสาธมโนสาเวสุอสัญเยสัตตานังเทวานังสาตังสุตวาเวหปนาเทวาสาธมโนสาเวสุเวหปนานังเทวา นังสัทธังสุตวาอภิหาเทวาตาตมโนสาเวสุอวิหารังเทวานังสัทธังสุตวาอัตปาเทวาตาตมโนสาเวสุอัตปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุตสาเทวาสาตมโนสาเวสุสุตสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุตสีเทวาสาตมโนสาเวสุสุตสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอัตปาเทวาสาตมโนสาเวสุเมตตาจะสัพพโรคาสัมภาระสัพพาริสปริวานังโยนังอโทตติริยันตาสัมภาทังอเวรังอสัพพตังเตตังจารานิสิโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตเมโตเอตังสติปฏิทยังพระมเนตังวิหารังอิตมาอุเทเตจานุปกามสีลวาทาสเนนะสัมปันโนอาเมสุเวนายเกตังนาอิจาตุกาปัสสยังปุระเรติ เอยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปเรนตุสังกัปปาจันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังมุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอัตาสิเมอากาสิเมยติเมตาสกาจะเมเปตานังทักินังทัจจาบุเพกตมนุสรังมหิโนรังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเอตานมาทายะเอวังติตันติยตโยอายัญจโขทักินาทินาสังฆานิสุปฏิตาติกราตังหิตายสถานโสภกปฏิโสยตินาโพจะอายังนิทัจิโตเปตานปูจาจกตาอุลาลาปราชาภิโขนามโนปฏินังโตเมหิปุญญังปาสุตังอานาปคังติ จุดทูปใหญ่ จุดทูปใหญ่
ท่าเมืองอ่ะ
หรือเอาดอกไม้ก็ได้
จุดทูปคนแรกเพื่อนหลวงพ่อ
มีเครื่องทูปใหญ่ อ่าฮะ อันนี้
เพื่อนเพื่อนเป็นเดิน ใจ บริการ
เออ
อันเดียวนี้ จะอ่าน มันก็เป็นเบียร์ ขอบใจภาษาเอา โอ้ยถูกเราพูดเองได้ เอา
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปชิตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโขขอดวงวิญญาณนายสมชายรัตนพิทักษ์ชัยอาตมาพระผู้สง่าเด้อผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะวิทยาเขตสามัคคีพร้อมพระภิกษุ ในอารามทุกอารามในเขตตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งได้นำน้ำดื่มสามสิบโหลผ้าไตรหนึ่งไตรมาร่วมบำเพ็ญกุศลศพเพื่อบอกกล่าวดวงวิญญาณคุณโยมสมชายรัตนพิทักษ์ผู้วายชนไปแล้วให้รับรู้รับทราบตลอดทั้งบุญกุศลที่ญาติพี่น้องได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลตั้งแต่วัน เสียชีวิตไปวัน วันอะไรวันปก มือปกมือ
วันมื่น
โอ้จนถึง
แล้ววันวันเสาร์จ้ะ
โอ้จนถึงวันเสาร์ได้จะได้ฌาปนกิจศพ จึงถือบอกกล่าวให้ดวงวิญญาณคุณโยมสมชายรัตนพิทักษ์ได้รับรู้รับทราบและมารับส่วนบุญสุกุศลในคราวครั้งนี้แล้วก็ไปเกิดดีถึงสุขในสัมปรายภพภายภาคหน้าโน้นเถิด
ตัว
ตัวเทมารับผ้าไตรจากพระครูเด้อลูกชายมาลูกมา
Đây này cũng biết này lấy cái này nhà đâu ông này
อ่า ลูกชายมาเลย
ลูกซ้ายเพิ่นจ้า
ลูกชายอายุเท่าไหร่ลูกชาย
ยี่สิบเอ็ดพูดเลย
เรียนเรียนปริญญาแล้วบอก
จะจบแล้ว
จบแล้ว อันนี้แม่
แม่นี่นะ
แสดงความเสียใจด้วยพระครูช่วยเด้อพระครูสง่าเด้อประธานพนมเด้อที่น้ำดื่ม
ครับ ขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณ
อ่า เอาละ
ค่ะ
น้ำดื่มมารับน้ำดื่ม
ค่ะไปดับน้ำดื่มที่เพิ่มนี่นะยังเหลือแต่จอไม่ยอมยอ แล้วอะ
เออ
สอนกันในหลวงพ่อ
ลองมือลองมือ ไปไปไหนแล้ว